แม่ต่ายจะเอายักเก็ตเสื้อหนังเนาะจ้ะไปส่งต่อไปบริจาคเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ รับบรรยากาศสดใส วันนี้วันหยุดแม่ลูก เนาะจ้ะพี่น้อง
Mamma, hur det vi ta mig?
เอายักเก็ต ไปแจกเนาะจ้ะ แจกต่อจ้ะ เอาไปใส่ตู้ จะเอาไปใส่ตู้เนาะจ้ะ ตู้รับแจก เก็บกระป๋องได้1 โครนเดี๋ยวจะกลับมาเอานี่ไปบริจาคก่อนพี่น้อง
Jag tar en
เก็บไว้สะสมไว้ไปขายเนาะจ้ะ นี่มาใส่นี่เนาะจ้ะ นี่ ไปแล้วบ๊ายบาย โอ้ยสวยจังเลยต้นใหญ่ด้วย Kolla
i.
Ja. อ่ะ ได้ เดี๋ยวเอาลูก1 โครนใส่ซื้อสติกเกอร์ให้ลีนาแล้วก็ซื้อ
Puss
รถให้แม่วินน้ำเนาะ
Puss ägg.
สวัสดีค่ะเพิ่งเข้ามาบ้านค่ะ โอ้ย <laughs> เสียงยังเนาะ สวัสดีด้วยค่ะ เม็ดเต็มทางตะวันพี่น้อง ลีนาเด้เป็นคนไปหยิบมาแม่เจ้ามากินอันนี้เนาะลีนาบอกภาษาสวีเดนแม่มากินอันนี้หนูจำได้ว่าซั่น หนูเลยว่าโอ้ยล่ะเห็นบ่คือดีแท้ ตามจริงอยู่ร้านอันร้านสวีเดนเขาจะมาขายแบบที่นี่เขาเซาออกมาขายแล้วพี่น้อง ก็เลยได้ไปซื้อร้านอัน ต่างชาติเนาะจ้ะมื้อนี้นี่ เขาขาย นี่เท่าไหร่นี่ได้หลายอยู่ได้นี่400 กรัมพี่น้อง400 กรัม ลีนาเป็นคนหยิบมาว่าลีนาก็สิกินน้ำแม่ที่เบิ่งส่งมันนั่งชอบ แกะเม็ดทานตะวัน ได้มาแล้วบักพริก2 ถุง เป็นพริกเขียวพี่น้องได้กินพริกสดซ้ำนี่ก็ภูมิใจแล้วจะมีพริกแดง แถมมานำบ่นี่ ห่อละ1 ลูกพี่น้องอันนี้มี2 ลูก3 ลูกนี่จ้ะพี่น้องค่ะ เผ็ดเด้พริกเขียวนี่ ได้มาแล้วพริกเขียวสด แล้วก็ ตีนไก่ของเรา อันนี้ก็1 กิโล ซื้อมา2ถุงพี่น้องก็2 กิโลเนาะจ้ะ ได้ซ้ำนี่ละพี่น้อง ได้ซ้ำนี่ก็ดีแล้ว น้องลีน่าจะกินน้ำแม่บ่ มันสิแซ่บบ่ล่ะพี่น้อง หากระป๋องมาใส่ก่อน <laughs> ใส่จานนี้ก่อนละ วันหยุดก็ได้พาลูกออกไป เล่นข้างนอกน้ำพี่น้อง เดินซุมื้อพี่น้องไทย ชิมมันก่อนว่ามันแซ่บบ่ กรอบแซ่บคือเก่าพี่น้อง ผสมเกลือน้ำ นี่จะมัดไงเลยพี่น้องคะเดี๋ยวแม่ต่ายจะหากระป๋องใส่ แบบต้องมัดถุงไว้ดีๆเดี๋ยวมันสิเฮือนเนาะลมมันสิเข้าพี่น้องค่ะ ดีใจได้บักพริก แซ่บ แซ่บไว้ แม่ต่ายซื้ออันนั้น <coughs> ซื้อเป็นหนึ่งกล่องไข่ มาให้ลูกนำพี่น้อง แต่บ่ทันได้ให้เขาตอนนี้เนาะจ้ะ ต้องอ่านหนังสือ การบ้านก็หลายหลายพี่น้อง ก็ทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆแล้วจักหน่อยหน้าร้อน <coughs> จักหน่อยก็หน้าร้อน <coughs> หน้าร้อนแม่ต่ายก็จะไปเที่ยวนำลูกอยู่เนาะจ้ะก็จะพาลูกไปเที่ยวอยู่ <coughs> ส่วนนั้นเงินภาษีที่ได้คืนก็จะเอาส่วนนั้นเนาะจ้ะ ไปเที่ยวกับลูกถึงจะเป็นงบน้อยแต่ ก็ได้ดีใจที่ได้ภาษีคืนเพราะว่าหนูก็เสียภาษีหลายเนาะจ้ะเพราะว่ารายได้เราบ่หลายแต่ตัวหนูน่ะก็เสียภาษีหลายหนูก็เลยได้คืนเนาะจ้ะเนาะ ก็เกือบจะได้คืนเกือบแทบทุกปีละพี่น้อง แต่ปีนี้ก็ยังไคอยู่ ไคกว่าเสียคืนน่ะพี่น้องค่ะ ว่าเงินที่เราเสียไปน่ะเราก็ได้กลับคืนมาเนาะ จะพาลูกไปเที่ยว อาจจะไปเที่ยวต่างจังหวัดอีหยังจั่งซี้สำหรับแม่ต่ายแม่ต่าย บ่มี holiday เนาะจ้ะเนาะ คืออั่น ที่ทำงานเราก็บ่มีจั่งซี้แม่นบ่ล่ะจ้ะบ่มีงานประจำแล้วเหมือนแต่ก่อนอิหยังจั่งซี้แม่นบ่ล่ะเราก็ เสียเองทุกสิ่งทุกอย่างอะจ้ะพี่น้องแต่มันก็เป็นอีกแบบอย่างหนึ่งคือการเราเรียนหนังสือก็เป็นการลงทุนชีวิตตัวเราความรู้ได้เอามา ช่วยลูกช่วยเต้า ในอนาคตเขาก็จะได้ไปใช้ชีวิตของเขาอีหยังจั่งซี้คือว่าเราต้องสอนเขาต้องดูแลเขาต้องใส่ใจเขาพร้อมจั่งซี้น่ะพี่น้อง ให้เวลากับลูกนั่นก็คือสำคัญมากที่สุดเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเขาได้ความ การใส่ใจมาแต่น้อยจั่งซี้นะ มันซึมซับเด้พี่น้อง <coughs> เด็กน้อยเนาะเขาก็จะได้มี อันใดรู้จักอันใดถูกอันใดผิดจั่งซี้ก็เรียนรู้มาแต่น้อยอิหยังจั่งซี้นะ แล้วก็ มีหยังก็ปรึกษาแม่ได้จั่งซี้ ก็จะ ตั้งแต่น้อยจนใหญ่อิหยังจั่งซี้เนาะจ้ะ แล้วก็ ด้วยความอบอุ่นด้วยความ ปลอดภัยอิหยังจั่งซี้เราก็ได้อยู่นำลูกนำอิหยังจั่งซี้นะคือลูกไปไสมาไสเราก็จะได้รู้อิหยังจั่งซี้นำจ้ะพี่น้องส่วน YouTube ก็ทำไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องค่ะก็ทำไปเรื่อยๆคือเก่า ตามพลังเฮามีตาม ด้วยความมัน
Mamma.
อ๋อลูก jättefin ด้วยความมัน Tack.
Jag vill ha klistermärken.
Ja, du ska få den. นี่มาวาดรูปมา มารูปมา หนูก็
Klistermärken.
มี ท่านผู้ชมมีเพื่อน มากขึ้นเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ บางสิ่งบางอย่างมันก็ผ่อนคลายและบางสิ่งบางอย่างมันเป็นชีวิตจริงพร้อมจังซี้นะการใช้อยู่ ใช้กินวิถีชีวิตเมืองนอกกันสำหรับตัวหนูแล้วล่ะหนูพูดถึงเฉพาะเรื่องหนู แม่เลี้ยงเดี่ยวเป็นจั่งใดหยังจั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้องค่ะ อยู่กับลูก สิอยู่ได้บ่จั่งซี้ก็อยู่ได้จ้ะ อยู่ได้ ก่อนบ่มีลูกก็อยู่ผู้เดียวก็เคยอยู่มาจั่งซี้นะคือเราต้องอยู่ให้มันได้ เพราะว่า ต้องหาเองพี่น้อง เราสิคอยให้แต่ คนมาช่วยเราก็บ่ได้ถ้าคนมาช่วยเขาก็ต้องมาช่วยด้วยใจอิหยังจั่งซี้นะ
Mamma, jag klarar det.
หนูชอบไหมลูก ติดแล้วเด้บัดนี้พี่น้อง <laughs> ขอโทษเด้อ
Den här är jättegod.
เป็นอาหารว่าง
Mm.
แฮงกู นั่นแหละจ้ะพี่น้องค่ะกับ เราต้องรู้จักทำมาหากินเองแล้วก็ ต้องหาเองทุกสิ่งทุกอย่างต้องหาทางใด ทางใดก็ได้ให้มันแบบว่าเราทำด้วยสุจริตอิหยังของเราซื่อสัตย์อิหยังของเราจั่งซี้นะ
Oh.
มีวินัยมันก็จะ อิหยังก็วงเวียนชีวิตมันก็จะผ่านไปด้วยดีอิหยังจั่งซี้ถ้าเราคิดจั่งซั้นไปเนาะจ้ะเนาะ ค่ะพี่น้องค่ะหนูก็ขอจบคลิปส่ำนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกจ้ะก็มา เว้านำพี่น้องสุผู้สุคนเนาะก็ ธรรมดา ชีวิตแบบบ้านๆธรรมดา อยู่เมืองนอกก็อยู่แบบธรรมดาพี่น้องบ่ว่าสิอยู่เมืองนอกหรือว่าสิอยู่เมืองไทย แต่เนี่ยเราเป็นผู้ใหญ่เป็นตัวของตัวเราเองเราก็ต้องรู้จัก รู้จักเก็บรู้จักหัดอิหยังก็ออม ประหยัดอิหยังจั่งซี้นะเพราะว่า มันบ่แม่นแค่เสียค่ากับข้าวค่าบงค่าบ้านค่าหนี้ค่าสินค่าธนาคารอิหยังจั่งซี้น่ะเราจะไปคอย ให้แต่ผู้อื่นอิหยังสิมาช่วยเราสิยืมนั่นยืมนี่มานะถ้าบ่ซั้นก็ถ้ายากหลายก็ยืมธนาคารไปเลยนอกจากก็คือ หนูก็ตัดปัญหาก็ยืมธนาคารอิหยังจั่งซี้ไปเลยมันก็จะดีกว่าก็เป็นของ สิทธิ์ของเราที่เรายืมอิหยังจั่งซี้แล้วก็แต่มันก็ถูกต้องตามกฎหมายอิหยังทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะพี่น้องคะจั่งใดก็ค่อยเจอกันใหม่รอบหน้าเนาะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ